สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคในการแบบขึ้น rank แบบเยอะๆได้ ถ้าสมมติว่าเราได้แชมป์หรือได้ Booyah นั่นเองนะผม ก็คือ buff มังกรทุกคนสังเกตที่ใต้เท้าผมเห็นปะหรือว่าจะปุ่มเริ่มเกมที่หน้าล็อบบี้เนี่ยจะเป็นสีแบบฟ้าๆม่วงๆอย่างนี้นั่นเองเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์มังกรอ่าก็คือการที่เราจะได้ยิงมังกรเนี่ยเราต้องแบบลงไปใน map ก็คือแบบ kill ไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งตัวสองตัวครบสามตัว คือเราต้องมีแบบตรงเนี้ยทุกคนครับผมกดดูตรงแผนที่ใช่ไหมดูตรงชัยชนะของผู้ร้าย เราต้องมีสามทับสามคะแนนถึงจะสามารถได้โอกาสยิงมังกรเพื่อจะแบบเพิ่มแต้มได้เยอะมากขึ้น แต่ว่าเราเนี่ยต้องได้แชมป์นะผมอ่าถ้าไม่ได้แชมป์ก็ต้องลงไปยิงพวกนี้ใหม่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไหนตัวเนี้ยสองตัวสามตัวเนี้ยเออต้องได้ไปลงไปยิงใหม่มันนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะไม่ยิงมาละผมจะไปยิงคนอย่างเดียวจนกว่าจะได้แชมป์นั่นเองเอาล่ะวันนี้ก็พาสองสาวมาบนทุเรียนกับนุ่นร้อยศพนะผมมาเพื่อเก็บแรงค์ให้ผู้ชมมาดูกันว่ามันจะขึ้นมากี่แต้มนะผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการแบบดันแต้มแบบเยอะๆนะอ่าก็คือแบบได้เยอะมากผมแต้มหนึ่งเนี่ยเกมหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แต้มหนึ่งดิตอนนี้คนลงพีคที่ค่อนข้างจะเยอะเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เออเตรียมตัวไว้หน่อยสาวๆนะ ไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าในรอบนี้นะครับผมท่านผู้ชมคนลงเยอะจัด
ได้ปืนแล้ว
โอเค อุ้ยอุ้ยมันตายเลยทุเรียนเฮ้ยมีตัวลงหลังทุเรียน
ทางไหน
ตรงนู้นน่ะ
ไม่เห็นนะ มันขับรถหนีหรือเปล่า
โอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มันลงมาตรงนี้เลยนะ
ไม่มันขับรถมา
มันขับผ่านมันขับผ่านมันมีหลายตัว
ลงลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเอ้า
ไม่เห็น
เอาใครวะเนี่ย อ๋อมันแปลงร่างเป็นลิงเหรอ
ตายยัง
มันดาวมันดาว ไอ้ตัวขับรถแปลงร่างเป็นลิงเหรอนุ่นมันมาจากไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะผู้ชมผมงง เฮ้ยมันมีคนอีกมีคนอีกแป๊บนึงนะ
ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงเขาวงกตมันกำลังจะออกไปสู้กันมันคนละตี้กันทุเรียน ตัวสาวนี้วิ่งมาแล้ว
ข้างในนี้ก็มีอ่ะ
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอเค ข้างในมันจะดันออกไปข้างนอกทุเรียน
เฮ้ย
นู่นดันไปนู่นดันไปนู่นดันไปนู่น
ไอ้ตรงนู้นก็ยิงกันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงเสานี้ก็เยอะ ตรงต้นไม้อ่ะเห็นปะ
อ๋อเห็นละ
ที่รอยเท้าขึ้นอ่ะ
ตรงเสาตัวนี้ก็มีเนี่ย
มันยิงยิง
เฮ้ยหมดตีตีหนึ่ง
คนข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้าโอ้ยหลังเข้าเรา โทษเลยโทษเลย
บอกไม่ทัน
เดี๋ยวต้องให้นุ่นชุบให้รอบนี้นุ่นระวังนะ มีตังคนละไหร่คนละสองร้อยรวมกันซื้อได้รวมกันตังรวมตังรวมตัง
อ่ะอ่ะเอาไป
รวมตังกันรวมตังกันรวมตังกันโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวให้นุ่นเข้าไปชุบก่อนนะผู้ชมครับโอ้โห โดนหลังเข้าคนเยอะจัดที่พีคขอบคุณมากชุบไปแล้ว ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมดห้าคิวแล้วนะครับหมดไปหนึ่งตี้สองตี้แล้วแหละ อ่าทุเรียนมันอยู่ฝั่งต้นไม้ตรงเนี้ยตรงที่เรา mark อะ เรา mark ไม่ได้ว่ะ มันวิ่งไปต้นไม้ทิศสามสี่ห้าทุเรียน โอเคดาวหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเราเห็นดาวหนึ่งแล้ว ไอ้ตัวข้างหลังเราหายไปไหนวะ
หมดแล้วมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
หมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
เท้าขึ้นแล้ว
มีอีกเหรอ
เนี่ยมันอยู่ข้างในข้างใน
แป๊บนึง เดี๋ยวเราปล่อยโดรนก่อน เรามีระเบิดเรามีระเบิดเรามีระเบิด
จ่อนะ
นี่เรามีระเบิดไอวอล จอดเลยจอดเลย หรือว่านั่งหัวก็ได้ต่อหัวก็ได้เออเจาะเออ เรียบร้อยโอเคหมดเลย มันหมดไปสองตี้สามตี้แล้วหมดสามตี้ เออหมดสามตี้แต่เมื่อกี้ลงสามตี้ก็คือหมดหมดเลยนะหมดท่านผู้ชมแม่สาวๆตี้เราเนี่ยมันแบบว่ามีแววที่จะไปยิงมังกรจริงๆเลยว่ะ ว่าแต่มีใครเคยได้ยิงมังกรบ้างไหมเนี่ยอะมีใครรู้สูตรแบบว่าในการที่จะแบบเรียกมังกรออกมาบ้างหรือเปล่าครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะผมก็เลยแบบมาแชร์ให้ดูกัน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นปืนนะของ เอ็ม พี สี่สิบเป็นปืนชาร์จละกันนะครับ แล้วก็เห็นมีคนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยสอนเทคนิคในการอ่ะยิงอะไรนะยิง sniper แบบว่ากระบอกเดียวคือแบบชักและ reload ใช่ไหมมีใครอยากดูหรอก็ดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมถ้าอยากดูก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวจะมาซื้อตาล่าก่อน
Hitless mission accepted.
ซื้อโดรนด้วยอ่าเว้ยมีคนอยู่ข้างหลังสาวๆเดี๋ยวซ่อมเกาะก่อนครับผม มีศัตรูอยู่ตรงบริเวณนี้อ๋อมันเพิ่งยิงบอสในเคราตันเสร็จแน่ๆเลย
ไปตรงนั้น
นี่แสดงพวกนี้มันไปยิงมาอ่ะโอกาสในการแบบที่จะเอามังกรมานะครับ มีรถไปเนี่ยมีรถจอดด้วยว่ะ ถ้าจะตามมันยากอยู่นะครับผม มีรถจอดอยู่ตรงนี้หนึ่งคันไม่แน่ใจว่ารถอะไร ตอนนี้ศัตรูกำลังมูฟขึ้นมาตรงนี้นะครับเฮ้ยระวังนั้นระวังระวังทุเรียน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 หลบหลังหินไว้ก่อน หลบหลังหินไว้ก่อนหลบหลังหินไว้ก่อน
แป๊บนึง
มันจะขึ้นเนินมาแล้วมันจะขึ้นเนินมาแล้วใช่ทุเรียนระวังนะ
นี่ไงมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ไม่อยู่ตรง ตรงนี้ก็มี
ตรงไหนเอ่ยระวังเพื่อนมันเยอะ
ตรงไอ้รั้วรั้ว
มันอยู่รั้วเหรอ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเคเห็นละ
มาฝั่งนี้ละเห็นปะเห็นปะ
เรากำลังขี่ลงไปชาร์จมัน
มันมีกี่ตัวเยอะนะ
โอเคเราพลาดละ เราปล่อยโดนละ
ไอ้ตรงไอ้ไอ้วอลสีฟ้าก็มี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
รู้ไง มันโดนโดนเราชนอะ
ไกลๆก็มี
โอเคตรงไหนดาวหนึ่งเอ่ย
ไกลๆอ่ะชุบ
ทุเรียนยิงดาวเหรอ
ไม่มันชุบกันหมดละ ไอ้วอลสีฟ้าก็ชุบกันหมดละ ไกลๆก็ชุบกันหมดละ
รับทราบ
ไม่เห็นอ่ะ
อุ้ยตรงเรามีตัวหนึ่ง
มันมันไปหามันไปหาอีกแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้ไม่อยู่
สวยสวย
ไกลๆนู่นเห็นปะ
ตรงนี้วอลสีขาวเหรอ
มันมีอ่ะอุ้ยไอวอลตรงนี้ก็มี เนี่ยนะไอวอลตัวที่เดิมโอเคดาวดาว
อ้าว อ้าว โอเค ตอนนี้เหลือตรงไหนไอ้วอลขาวปะ
ตรงนู้นมีนะ
ไอ้วอลขาวเหรอ
เออเออ เออแต่น่าจะหนีหรือเปล่าชุบแล้วก็หนี
เออน่าจะหนีละเราไม่เห็นใครเลย เออน่าจะหนีทามไม่ขึ้นเนาะ ศัตรูน่าจะถอยไปแล้วครับท่านผู้ชมว่าไปไม่ทันว่ะ
ใช่
ไม่มีโดรนไม่มีอะไรตามล่ากันด้วยนะครับเขาน่าจะถอยไปที่อ่าเคปทาวน์เลยผมคิดว่าอาจจะมีวงชุบเกิดขึ้นก็ได้ ตอนนี้เรามีรถหนึ่งคันเฮ้ยเล่นอาร์คดีกว่าว่ะอ่า
หืม มีคนโดนไอ้นี่ข้างบนพีค
เฮ้ย เอ็นสี่ดีกว่า โดนอะไรเหรอ กันระเบิดเหรอ
โดนไอ้กับดักระเบิดเออ
อ๋อโอเคมีระวางไว้เหรอมีใครมีชิปว่าปืนเหลือปะ มีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีชิปว่าปืนเหลือด้วยมันอยู่ในวงเลยเหรอทุเรียนหรือว่าอยู่ตรงต้นไม้ตรงที่เรายิงมันตายล่าสุด
อันไหนกำดักระเบิดเหรอ
เออใช่
หน้าเลยหน้าประตูอ่ะ
หน้าประตูประตูมันมีสี่บานห้าบานเลยดิประตูฝั่งไหนนี้
ลืมไม่รู้ว่าฟังไหน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
อุ้ยไม่ดาว ตรงตรงหน้าตัวนี้ก็มีตัวนี้ตัวนี้ตรงเสาตัวนี้เสาขวาหน้าเราเนี่ยเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยสวยสวยสวย
ดาวดาวดาว
แจ๋วแจ๋ว ทุเรียนเคยยิงมังกรบ้างปะเนี่ยเคยยิงไหม
เหลือข้างในอ่ะ เออไม่เคย
เฮ้ยทุเรียนไม่เคยยิงมังกรมาก่อนว่ะ
ยากอ่ะกว่าจะได้
อะไรนะอ๋อมันยากเหรอ
มันยากกว่าจะได้
โอเคเฮ้ยตรงนี้ อุ้ยนู่นเอามันเออ โอ้โหสาสาวแบกแล้วว่ะเรา อ่ะคือ เอ็มพี
หึ
สี่ ศูนย์มันยิงสู้เอ็ม
มีคนขับรถ
พี ห้า ไม่ได้เหรอวะเฮ้ยใช่มันขี่รถเข้ามาจะชุบแน่เลย
เฮ้ยมันเพิ่งเจอเนี่ย
ได้ไหม สวยสวยทุเรียน
นะคะ
โอ้ยทุเรียนหน้าเรา โอ้ยไม่ตาย เอ็ม พี สี่ ศูนย์อะไรวะ โอ้โห เอ็ม พี สี่ ศูนย์บั๊กปะเนี่ย ไอ้เธอไม่ขี่รถมา ขอบคุณมาก เรายิงเยอะมากแต่มันไม่ตายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเล่น เอ็ม หนึ่งสี่ แล้วกัน แล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนเลยแล้วกันปะเล่นดีไหม เอ็ม พี สี่ ศูนย์ เนี่ย เฮ้ยแต่ก็เล่นดีกว่าว่ะไม่ค่อยได้เล่นมันเลยนะครับ
Hitless mission accepted.
แต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะบั๊กเลยอ่ะยิงไม่เข้าเลย คนอยู่นู่นเลยอ่ะ เรามีประตูวาร์ปหนึ่งอันนะครับผมตอนนี้อ๋อมันขี่รถคันนี้มารถสปอร์ตไปสาวๆขึ้นมา นี่ล่าเลยแล้วกันนะบอกท่านผู้ชม มี airdrop ตกใกล้เราด้วยนะครับ มันมีรถอีกคันนึงจอดอยู่อ่ะ น่าจอดอยู่ข้างหน้าพวกเราอ่ะขี่ตามกันไปได้นะรถจี๊ปอ่ะ แต่ว่ามาขี่กับสปอร์ตกับเราคันคนนึงก็ได้ไหมจะเรียกขึ้นมาเร็วโอเคเดี๋ยวนุ่นขับกันนู้น โอ้ยเอานุ่นเรียกบีฟูดมาเลยสวย งั้นก็ลุยเลยครับ ตอนนี้ศัตรูเหมือนจะขับรถหนีนะ เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ตรงนี้แต่เขาไปตรงนู้นเร็วมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะผมมีรถ Lamborghini Lamborghini สีแดงคันนี้จะตามเจ้าไปทุกที่ ไหนเอ่ยศัตรูเหมือนจะหยุดนะครับผมตอนนี้ เหมือนจะซื้อของอ๋อต่อเครื่องดีดเหรอดีดไปเลียต่อให้มันดีดแล้วมันดีดหนีไม่พ้นหรอก
อืมมันจะด
อ่า เฮ้ยมันตกมันตกเรียนมันตกแล้ว เอามามันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะเฮ้ยมันจะหมดตัวลิงเหรอ คิดสั้นเกิน <laughs> ศัตรูแบบว่าหนีสุดชีวิตเฉยเลยนะครับอ๋อเขาเหลือคนเดียวแล้วเขาโดนเราแบบใส่ตาล่าสังหารใส่ด้วยโอ้โหโคตรสวย โอเคเก็บของกันขอโทษด้วยละกันนะครับผม ที่แบบว่าทำให้เขาแบบว่าต้องมาพบจุดจบแบบนี้ มาตอนนี้ก็มีตู้ม่วง drop ลงมาแล้ว ไม่มีอ่าในการไม่มีอะไร เฮ้ยแป๊บนึงนะ ขอใช้เลยแล้วกันนะผม ผมมีเข็มชุบแล้วผมไม่มีนี่ไม่มีนี่แล้วก็ไม่มีนี่เลยข้อสำคัญนะผมไม่มีนั่นของไอตัวแม็กลั่นนั่นเองนะ โอเคผมซื้อแม็กลั่นมาละครบ ไป ลุยต่อ อะไรทุกคนเดี๋ยวเราจะล้อหมุนไปที่แบบว่าจุดศูนย์รวมผู้คนก็คือเขตบีมาซากินะครับผมใครที่แบบอยากรอดชีวิตอยากผ่านมาเขตนี้เด็ดขาดเข้าใจไหม สำหรับแบบผู้เอาแบบผู้รอดชีวิตนะผมทั้งหลาย ที่ไม่อยากตุยเร็วห้ามผ่าน มีคนปะวะผมว่ามีแน่ๆอะเมืองเนี้ยเมืองเดือดอุ้ยข้างบนมีนั่นไง
นี่ไงข้างบนอ่ะ
ใช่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 
ข้างบน
เป็นไงเมืองบอกเลยว่าเมืองเนี้ยมายังไงก็เจอคนนะคอนโดอันตรายเป็นไปได้หลีกเลี่ยงนะผมสำหรับสายเก็บแต้มเนาะ ตรงตู้ม่วงก็ตรงบนหินทุเรียน
จอดก็ได้ไหมตรงหินอ่ะ
น้าหนึ่งน้าหนึ่ง โอ้ โคตรรัว
อุ้ยมีคนขับรถมา มันจอดตรงไหนอะ
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเคมันดาวเรียน
ตรงไหนอ่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันน่าอยู่บนข้างบนปะ
ไม่ตรงนะ ไอตรงตู้ชุบอ่ะ
อ๋อตรงปั๊มน้ำมัน โอเค
ตรงหลังไอวอลอะ
ปั๊มน้ำมันปะ
ไม่ไม่ไอวอล
หลังไอ้วอลเหรอ
ไอวอลสีแดงอ่ะใช่
อ่ะทำไมเราขึ้นขึ้นดิบไม่ได้ปะ อ๋อขึ้นได้นี่หว่า
เนี่ยโอ้โหเยอะเลย
น้าหนึ่งน้าหนึ่งน้าหนึ่ง
อีกตัวน่ะ
หลังไอ้วอลตรงหน้าเราอีกตัวหนึ่ง
นั่นมันหนีหนีหนีโอเคหมด
อ้าวหมดเลยเหรอ อ้าวแก้วเลย
ใช่
เขาจะเข้าวงมาพอดีที่ผมตีนี้ แหมมาเจอตี้พวกเราก็โชคร้ายหน่อยนะพอดีสาวๆมันตึงอ่ะตีเนี้ยโทษที อ่ะเก็บของมาก่อนละกันท่านผู้ชม ตอนนี้ศัตรูก็เหลือหมดแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นนะครับอุ้ย เราได้ฮัตสยะฟรีเราพุ่งได้สามครั้งมาตอนนี้ท่านผู้ชม
ไปที่คลังแสง
เดี๋ยวว่า stat จะไม่ขึ้นนะมันขึ้นแค่สองแต่มันขึ้นได้ถึงสามแล้วผมถ้าเก็บ skill มาหนึ่ง skill นะเป็นสูตรในการพุ่งสามครั้ง ก็ไม่เรียกว่าสูตรหรอก อันนี้พุ่งได้ปะ ขึ้นได้ไหม อุ้ยดีดเข้าวงได้ทุเรียนงั้นเราดีดเข้ามาบีบมารอเลยละกัน เราว่ามันต้องมีคนแน่ๆท่านผู้ชมมีไหมเอ่ย มีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนครับผมอยู่ในบ้านแถวๆนี้แหละสักหลังหนึ่ง ผมจะลองปล่อยโดรนดู โอเค ปล่อยซ้ายปล่อยขวา แล้วก็เข้ามาซื้อตาล่า เพื่อที่จะไปชิดมังกรในวันนี้ ซื้อ
Hitless mission accepted.
อ่าศัตรูอยู่ด้านขวามือไกลๆเลยนะผมอยู่น่าอยู่ตรงบริเวณเขื่อนกำลังจะแบบคืบคลานเข้ามาที่เมืองนี้ ไม่ได้หรอกเมืองนี้พี่คุม แล้วสามมีเครื่องดีดไหมครับ มีใครมีเครื่องดีดไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
มีมีสองอันเอาไหม
อ้าวโอเคตั้งเลย งั้นจะเรียนตั้งเลยเนี่ยตั้งเลยต
ตรงไหนั้
งเลยเนี่ยตั้งหันหน้าไปทางสามสี่ห้าเลย
นี่เหรอ
โอเค
อ่ะไป
นี่นี่นี่เราไปหาอะไรมา มันอยู่ในบ้านทุเรียน
อุ้ยสองตัวมันเห็นแล้ว
มันเห็นเราแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ยบนบนเขายิงบนเขายิงบนเขายิงระวังนะ
อุ้ยมันยิงได้ไง แป๊บนึง พันยาก่อน
โอ้ยทุเรียนมันเยอะระวัง
ยังไม่ลงเลย
ทุเรียนถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน สายมาทุเรียน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ย
ปิงอะ
มีคนยิงซ้ายไกลๆ
อุ้ยเห็นละ อุ้ย
ซ้ายไกลๆดาวไกลๆไม่ใช่เกาๆ
ขอเข้าบ้านก่อนนะ ขอเข้าบ้านก่อน อุ้ยมีคนยิง
ดาวหนึ่งทุเรียนดาวหนึ่งตรงไหนยิง แป๊บนึงเราตามก่อนเอ้ยทำไมเราตามไม่ได้ โอ้โห
แป๊บนึงนะพันยาก่อน
ตัวใกล้เราดาวยัง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยู่ตรงอ๋อข้างบนตรงเนินตรงเนิน
ไม่รู้เลยยังไม่ได้ยิงใครเลย มีคนอยู่ใกล้ๆเราตรงไหนเนี่ย
ไอ้วอลสีแดง ไม่รู้อ่ะใกล้ๆเราตัวผู้หญิงตายไปหนึ่งละตัวผู้ชายอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มัน
ทุเรียนตั้งขึ้นดิขึ้นไปหามันเลยเอ้ยไม่ขึ้นไปหามันดีกว่าทุเรียนตั้งตัวนี้
ต้องดีดไหน
ตั้งตัวนี้ตั้งตัวนี้ตั้งตัวนี้นี่นี่นี่ตั้งตัวนี้เออ
เนี่ยตั้งละ
เดี๋ยวเราต้องดีด
เนี่ยมันมีคนอยู่กับเราเนี่ย
ใช่เหรอ
ไปเลยดีดไปเลยไม่ดีดไปดิ
โอเคโอเคเอาไปดิไปดิเอ้ยมันอยู่ในบ้านมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีดไปละ ดีดไป ไปแล้ว
โอเค
เห็นปะ
เห็นแล้ว
โดนยิงอ่ะ
โอเคมาดาวแล้วโอ้โหไอ้หนุ่ม โอเคโอเค ตรงไหนยิงทุเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปหินแล้วกัน เรามาซ้ายมือไกลๆรอกันท่านผู้ชม
ข้างบนข้างบน
อ๋อมีคนจะดีดเข้าเมืองมีคนจะวิ่งเข้าเมือง เฮ้ยเราจะได้ยิงมังกรไหมเนี่ยท่านผู้ชม
ตรงไหนอ่ะ
มันวิ่งเข้าไปตู้ชุบอะตัวหนึ่งอ่ะอุ้ยมันซื้อตาล่าด้วยมันซื้อตาล่าโดนนุ่น
ยิงอ่ะ
เรารอในเมืองก่อนไหมหรือว่าจะเล่นตัวบนเขาก่อน
สองตัวไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคเลยเห็นละ
กำลังจะมาน่ะสองตัว
จะตายจะตายจะตายอุ้ยกระสุนหมด โหเสียดายว่ะ แป๊บนึงนะ
มันไปไหนนะข้างในเหรอ
ระวังนะ นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวที่พวกเราเห็นนั่นแหละ
ในบ้านเหรอ เฮ้ยข้างในแล้วมันมานี่แล้วเนี่ย
ใช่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 
เนี่ยข้างในบ้านเข้าไปเลย
อุ้ยเราเกือบตุยได้ไหม
มันขังตัวเองอ่ะอุ้ยไอ้ตรงนี้มีเนี่ยหน้าหน้า
เอ้าไม่ทัน
มันยิงไอเนี่ยปืนเนี่ยปืนระเบิด
อุ้ย เฮ้ยมันดาวมันดาว โหมันทะลุไอ้วอลเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
ไอตัวปืนระเบิดตายยัง
ไม่รู้มันอยู่ข้างในมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
นี่ไงมันเด้งอ่ะ
ดูเรียนระวังนะ
เนี่ยมันอยู่กับนุ่นอ่ะสองตัว
มีสองตัว
มาช่วยแล้วนุ่น
ตัวหนึ่งอีก
อุ้ย
อุ้ย
ตัวหนึ่งมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บ มันชุบ
อุ้ยสวย โอเคเมื่อกี้ก็สุดออกสามนะผม skill ใจช่วยชีวิตเอาไว้ ยิงแบบดาวหนึ่งแล้วล้มสองแล้วผู้ชมปึ้งปึ้งปึ้งเลย แป๊บนึงนะเราชุบทุเรียนได้อยู่มั้ง
มันไม่หมอกแรงหรอก
ฮะไม่เป็นไร
เออ
เราต้องไปยิงมังกรด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ย โอเค อุ้ยหมอกแรงมาก หมอกแรงมากนุ่นไม่เฮ้ยเรามีเข็มชุบอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหไม่รอดว่ะท่านผู้ชมหมอกแรงจัดเลยโอ้โห ผมไม่ได้เติมยาสาวๆสู้ๆเราต้องไปยิงมังกร
เฮ้ยมันแอบ
เฮ้ยมาคนละตี้กันมาคนละตี้กันมาคนละตี้กัน
มันแอบอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มา
ตรง
ทุเรียน
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ไหน
คนละตี้กันทุเรียน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขวามือก็มีนะทุเรียนระวัง เฮ้ยทุเรียนตั้งไอ้วอก่อนตั้งไอ้วอก่อน
โอ้ยช่วยด้วย
นุ่นระวังขวามือยิงนุ่นขวามือก็มานุ่นโอเค
อุ้ยไอตรงนั้นยิง โอ้ยคนละตี
ไม่ตายอ่ะ
มาคนละตี้กันมาคนละตี้กันนุ่นใจเย็นเราต้องไปยิงมังกรเราต้องได้เกิด
ไอ้บอมไม่มี
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนเราอยู่ใต้ใต้เนินสิอย่าโผล่อย่าโผล่ให้มันสู้กันแล้วเราแบบรอปาระเบิดตอนที่มันสู้กันน่ะเออ รอรอรอ มีระเบิดแบบมีระเบิดได้ไหมระเบิดแบบทำ damage อะมีปะ มีไหม ไม่มีเหรอ
มีแต่ระเบิดนี้
โอเคโอเคงั้นงั้นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอมันนวลๆก่อน โอเคนั่งอยู่ใต้ใต้เนินไปนะอย่าโผล่หัวขึ้นไปนะ เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ เฮ้ยมันจะปาระเบิดมาฝั่งเรา เฮ้ยโอเคโอเค อืม เอาป่ะผมเชื่อว่านุ่นน่าจะทำได้ท่านผู้ชมเชื่อมือนุ่นโอ้ผมตายวงแบบฟรีๆเลยอะท่านผู้ชม skill พุ่งมาช้าเกินนะครับ เสียดาย โอเคนุ่นใจเย็นโอ้ยวอแตกนุ่น
โอ้ย
อ่านุ่นหลบได้นุ่นหลบได้ไม่ต้องห่วง เฮ้ยมันไปชาร์จกันนุ่นปาระเบิดไปเลยนุ่นเข้าทางแล้วปาระเบิด โอเค
ระเบิดไม่มี
นุ่นบักสะโคบนุ่นบักสะโคบมาดู เฮ้ยนุ่นแจมนุ่นเอ้ยเอ้ยอ้าวได้ยิงมังกรมาท่านผู้ชมนี่การให้เรายิงมังกรจะแบบว่าเกิดมาทั้งทีมเลยนะครับอ่า เป็นไงเฮ้ย มาดูว่าการยิงมังกรของเราเนี่ยจะแบบได้กี่แต้มท่านผู้ชมเอาละต่อสู้กับอ่าอะไรสักอย่างในมังกรแห่งความมืดนะครับผมใช่ปะวะ มันก็ไม่เหมือนมังกรแห่งความมืดเลยยิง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  อันนี้คือมังกรจะเปลี่ยนแบบจะเปลี่ยนสีหัวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือหัวเดียวท่านผู้ชมครับ นี่ต้องยิงนะเราต้องหลบ skill มันด้วยถ้าเราโดน skill มันเนี่ยเราจะแข็งนะครับผมต้องหลบนะ แต่ไม่ถึงตุย นี่นี่ต้องหลบนี่ต้องหลบ อ่า มันมีกี่หลอดวะเนี่ยเลือดมันเนี่ย มีเวลาจำกัดด้วยห้านาทีต้องสังหารให้ได้ แต่บอกเลยไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกก็ตุยแล้วอ้าวคอหักไปแล้วหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้หักปะเนี่ย มันจะรวมหัวแล้วโอเคมันรวมหัวแล้ว เอาให้ตาย เอาให้แตก จะมาดูกันว่าได้แต้มบวกอะไร จากการสังหารมังกร ตายปะตายไหม เรียบร้อย อ่าก็การต่อสู้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กี่แต้มนะผมอ่า นี่อันนี้ผมได้โบนัสจากการแบบสมรภูมิรบประมาณอ่าเท่าไหร่เนี่ยประมาณสี่สิบแต้มไอ้ประมาณห้าสิบแต้มก็ได้จากมังกรอีกยี่สิบแต้มแบบฟรีๆท่านผู้ชมอ่าได้จากบูย่าอีกห้าแต้มนะเห็นปะคะแนนของมังกรมายี่สิบแต้มเห็นไหมเนี่ยที่มันบอกเนี่ยข้างบนเนี่ยอ่าก็ลองไปดูกันได้สำหรับเทคนิคการแบบดันแรงขึ้นแรงในการยิงมังกรนั่นเองท่านผู้ชมครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับบ๊ายบาย